กิจกรรมนะคะที่มีเพื่อเด็กและเยาวชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาพระนครศรีอยุธยานะคะก็ร่วมต้อนรับเยาวชนจาก 5 จังหวัดภายใต้โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นะคะรุ่นที่ 37 ร่วมกิจกรรมศึกษาเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะนายภานุแย้มศรีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ให้การต้อนรับนะคะทางด้านของนายอารีวงศ์อารยะค่ะรองประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ที่มาเป็นประธานเปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 37 ค่ะโดยในครั้งนี้นะคะมีเยาวชน 320 คนมาร่วมโครงการ โดยเยาวชนทั้งหมดนะคะก็จะได้มาอยู่กับครอบครัวชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในอำเภอต่างๆ ทั้ง 6 อำเภอค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้ประเพณี แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละอำเภอ พร้อมลงพื้นที่ทัศนศึกษาสังคมพหุวัฒนธรรม วิถีชีวิตแล้วก็ความภูมิใจของชาติในอดีตค่ะ ตามเส้นทางต่างๆ อาทิ วัดนักบุญยอแซฟนะคะ เจดีย์ศรีสุริโยไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะ แล้วก็เยี่ยมชมกุโบ ท่านเจ้าพระยา บวรราชนายกด้วยนะคะ ทางด้านของนายอารีวงศ์อารยะค่ะรองประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 37 ก็กล่าวว่า โครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของชาวไทยมุสลิมค่ะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงความแตกต่างกันในเชิงวัฒนธรรม ประเพณี ระหว่างสังคมท้องถิ่น สังคมไทยแล้วก็สังคมโลกค่ะ ดังนั้นนะคะเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับการอบรม แล้วก็ร่วมกันสานสัมพันธ์ความสามัคคี ส่งผลให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็สามารถพัฒนาตนเองให้เติบโตขึ้น เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพในอนาคตได้ค่ะ